ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งนึงท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหาร ถ้าท่านดูตั้งแต่เปิดรายการตอนที่กล้องเขาไล่มาจริงๆก็จะเห็นว่าผมคุยกันอยู่นะครับ
ครับ
ผมคุยกันอยู่ว่าอะไรรู้ป่ะผมถามเขาว่าคุณชอบกินไหมเขาบอกชอบครับ
อะไรครับ
แล้วผมก็เลยบอกเขาบอกว่าผมก็ชอบนะแต่ผมไม่กล้ากิน
ทำไมอะครับ
กินแล้วติด
ติด
โอ้โหคุณไอ้ของพวกนี้ผมพูดจริงๆเลยนะโดยเฉพาะเจ้านี้ฮะอันนี้คือถั่วเทพอร่อยขั้นเทพ
จริง
เขาอยู่ในครัวคุณต๋อยยกทัพกับเรามานานมากๆแล้ว
โอ้โดยตลอดเลยครับ
แล้วตัวเขาเองเขาก็อยู่มาเป็น10 กว่าปีแล้วนะฮะจริงๆแล้วมันเป็นของเด็ดของดีของนครปฐม
ครับ
ของเดี๋ยวให้เขามาเล่าเลยของเขาดียังไงบ้างเนี่ยนะแต่ว่า
เดี๋ยวเขาครับ
เวลาที่เขาทำงานต่างๆเหล่านี้ท่านผู้ชมมันมหัศจรรย์มากๆฮะมัน โดยเฉพาะไอ้เนี่ย
อย่างเงี้ยเชื่อไหมว่า
เจ้านี้เจ้าเดียวผมยังไม่เคยเห็นตรงไหนทำแล้วเนี่ย
เวลาแกะเนี่ยนะ
ยา
แกะปุ๊บเนี่ยนะหนูก็ต้องรูดพอหมดปุ๊บ ใจอ่ะไอ้หน่อย
แตะใหม่
เอาอีกหน่อย
กำดีกว่าเชื่อไหมว่าผูกแล้วเนี่ยประมาณไม่เกิน3 วันหมด
แล้วผมเล่าอะไรให้ฟังฮะกลางคืนนะท่านผู้ชมอะไรที่อยู่ที่นี่ภรรยาผมอะ อาแตงเขาก็เป็นห่วงอา
ครับ ฮะ
ว่ากลางคืนบางทีนอนแล้วอาทำงานดึกอะเดี๋ยวโน่นนี่แล้วก็เดี๋ยวจะหิวจะปวดท้องจะอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยไปไว้ในห้อง
ครับ
เอาไปไว้ให้ เขาไว้ได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะฮะไว้ได้อาทิตย์หลังจากนั้นมาผมบอกอย่าเอาของพวกนี้มาไว้ในห้องฉันอีกเด็ดขาดนะ
อ้าวทำไมอะเขาก็เจตนาดีทำไมอะ
งานการไม่ทำครับ
นั่งเคี้ยวกับแกบ
ไองานการที่ทำอ่ะไม่ทำครับ
คุณไม่ทำงานแล้ว
นั่งมีความสุขเคี้ยวเนี่ย เป็นอะไรอ่ะ
แต่อันนี้อร่อยอันนี้มันคือเม็ด
มันอร่อยทุกอย่าง
ไอ้นั่นอะเขาเรียกเม็ดบัวแล้วมันทำแบบ
เป็นบัว
freeze dry เพราะฉะนั้นมันจะเป็นแบบกรอบนุ่มแล้วก็ยังมีเอ้ย
ไอ้เขียวๆอยู่ยังอยู่
ไม่นุ่มอะกรอบ แล้วมันอร่อยมาก
เขาไม่ได้เอาไอ้เขียวๆออกนะ ใช่ไหมต้นใน
อ๋อ
ไส้
ต้นไส้ในเอาออกป่ะ
อยู่ครับยังอยู่
ยังอยู่หมดเลยแต่ก็ทำฟรีไซไส้ในหมดเลยฟืดหายลง
อ
คืออยากจะบอกว่า
ไปนะ
ืม
ตาม สมุนไพรจีนเนี่ยคุณผู้ชม
ไอ้ไส้ในเนี่ย
ไอ้ไส้ในเนี่ยกิโลนึงหลายหมื่นนะ
จริงเหรอ
แพงมากนะไส้เนี่ย
แพง
โอ
แพง้มาก โอ้
เดี๋ยวคนจะรู้
เห็นกันต่อหน้าต่อตาแล้วเขาทำหลายอย่างมากเพราะฉะนั้นในการทำครัวคุณต๋อยยกทัพขึ้นมาเนี่ยสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นเสน่ห์สุดๆเลย ของ ขนมไทยของอาหารไทยของของว่างของไทยเนี่ยจริงๆนี่คือของว่าง
ใช่
อันนี้ของว่าง
ของไทยนะแต่ไทยไม่ค่อยจะมีคำพูดว่าของว่างจะขนมก็ขนมไปเลยอาหารก็อาหารคาวก็
snack ไทย
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
คาวหวานก็หวานไปเลย
ตอนนี้
ใช่
แต่จริงๆเนี่ยดูสิฮะ
ไม่ว่างเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะว่างอ่ะเจ้
มันเป็นอะไรที่มีเสน่ห์มากๆท่านผู้ชมกับชีวิตของเราแล้วเวลาที่ยกทัพไปก็มีเสน่ห์มากเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทยก็จะมีความรู้สึกเดียวกัน
ใช่ครับ
ว่าเขาไม่เจอ หรือเขาเจอก็เป็นถุงที่มาขายมันไม่ได้สดอย่างนี้ อันนี้ทำกันที่งานนะฮะทุกอย่างนี้ทำกันที่งานสดๆหมด
ใช่ใช่ใช่
ทำกันข้างล่างแล้วก็เอาขึ้นมาขายข้างบนเราจะมีจุดปรุงนะฮะเรียกว่าจุดปรุงเพราะฉะนั้นความสดความใหม่นี่มันคือมันเท่มากฮะท่านผู้ชมแล้ววันนี้ก็จะมาสอนเราทำอีกอย่างซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เขาออกมาเขาเรียกเมล็ดฟักทองเคลือบงาขี้ม่อน
ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสุทธิดาจันนอกจากถั่วเทพอร่อยขั้นเทพครับ มิวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มิวมานี่เลยลูกจริงๆแล้วมิวนี่เป็นรุ่นที่น่าจะรุ่นที่3แล้วนะ
ใช่ค่ะ
3แล้วด้วยซ้ำจริงๆนะรุ่นก่อนหน้ามิวคือคุณ
น้าออสกับน้าแจ็ค
น้าออส นี่ฮะเดี๋ยวฮะน้าออสน้าแจ็คอยู่นี่วัดดีหน่อยครับวัดดีกล้องนี่น้าออสน้าแจ็คผู้ชาย2คนนั่นนะครับคนกลางนั่นเป็นใครครับ
น้าออนน้าแจ็ค
เป็นน้อง
เจ้าหนี้หรือไงฮะฮะ
<laughs> เป็นน้องค่ะเป็นน้อง
อ๋อเป็นน้อง
น้อง
ตอนนี้เป็นรุ่นพวกเราแล้วเพราะน้าออสน้าแจ็ค2คนไม่ว่างแล้วนะผู้ชมไปทำอย่าง
ใช่ค่ะ
อ้าว
อื่นแล้วไม่ได้พูดเล่น
เขา ไปไม่มาทำอันนี้แล้วเหรอครับ
เขาเล่นหุ้นฮะ
อ๋อยะ
เล่นหุ้นอย่างเดียวตอนนี้ช้อนอย่างเดียวช้อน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 แล้วก็นั่งคุยกันอยู่นอกรอบจริงไม่จริงออส
ใช่ครับ
ก็คุยกันอยู่นอกรอบบอกว่าจริงๆไอ้ออสตอนนี้มันลงจนต่ำสุดแล้วนะลงจนไม่รู้จะลงไงแล้วมันนะหุ้นบลูชิพหุ้นอะไรต่างๆก็น่าสนใจดูแต่ก็ต้องดูดีๆนี่เขาสอนผมกลับมาอยู่ดูหุ้นตัวปันผลดีๆนะครับปันผลดีๆมันก็ยังมีอยู่ในตลาด
อืม อืมอืม อืม มีหุ้นตัว
นี่พรุ่งนี้ว่าจะซื้ออะไรนี่พอออสพูดนี้ผมทุ่มทุนเลย
ซื้ออะไรครับ
พรุ่งนี้80 บาทเต็มที่
โอ้ยตายแล้วเดี๋ยวจะรวยนะ
ฮัลโหล
เดี๋ยวจะรวย
ฮะ
เออว่าที่ซื้อไว้อะ
นี่ นั่นเนี่ย
ซื้อหุ้นเหรอ
ที่ลงไว้เท่าไหร่
เท่าไหร่
1,000 ล้านแล้วเหรอ
เฮ้ย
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 กูนี่เขาพอร์ตใหญ่นะออส
1,000 ล้านเหรอ
1,000 ล้านเลยเหรอ
เออโอเคโอเคงั้นใส่ปุ๋ยเลี้ยงดอกเลยสักพักเดี๋ยวมันจะติดดอกแล้ว
พันล้านเลยวะเดี๋ยว
บวบ
เอาบวบ
เออมึงใส่ปุ๋ยเลี้ยงดอกเลยใส่ปุ๋ยเลี้ยง
ล้าน
อ๋
ดอก
อมันจะไป 1,000 ล้าน
เออสักพักนึงขั้วมันจะเหนียวไม่งั้นเดี๋ยวดอกร่วงหมด
อ๋อมันจะไป1,000 ล้านแล้ว คนละเรื่องเลย
หลานหนูปลูกบวบอย่างทอง
อ๋อเลยครับไม่ใช่แต่คนนี้ไม่ใช่
บอกมันขึ้น1,000 ล้านอ่ะ
มาที่นี่ดีกว่ามิวก็มาเป็นรุ่นที่3ของถั่วเทพอร่อยขั้นเทพจริงๆแล้วมันอยู่จังหวัด
ใช่ค่ะ นครปฐมค่ะใช่
นครปฐมเป็นของดีของนครปฐมป่ะ
ใช่ค่ะของเราจะเป็นโอท็อป5ดาวนครปฐมแล้วก็ยอดขายอันดับหนึ่งของจังหวัดเลยค่ะ
5 ดาว แล้วยอดขายอันดับหนึ่งของจังหวัด
ใช่ค่ะ
แล้วไปที่ไหนยังไงขายดีไหมเอาจริงๆทุกงานออกยกทัพ
ขายดีค่ะขายดีมาก
ระเบิดระเบ้อครับท่านผู้ชมมันเราทำสดๆกันที่นั่นใช่ไหมใช่
ใช่ค่ะ
ทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีดูตัวอย่างก่อนมามิวนิดหนึ่งนี่อะไรลูก
ค่ะ อันนี้จะเป็นมะม่วงหิมพานต์เคลือบงาขี้ม่อนค่ะ
ท่านผู้ชมครับเมื่อก่อนเราก็กินมะม่วงหิมพานต์ธรรมดาซึ่งมีขายด้วยนะไม่ใช่ไม่มี
เฮ้ยมัน อันนี้เหรอ โอ
ใช่ค่ะ
้
แต่อันนี้เขามาทำใหม่คือเคลือบงาขี้ม่อนและงาขี้ม่อนของเจ้านี้นะเจ้านี้สั่งจาก
ของเราจะรับมาจากเกษตรกรที่ขายงาอินทรีย์ค่ะทางแม่ฮ่องสอน
มาจากนู่นโดยตรงเขามีเจ้าประจำเลย
ภาคเหนือเลย
ใช่ค่ะ
นี่ฮะงาขี้ม่อนและอันนี้คือ
อันนี้จะเป็นเคลือบเกล็ดมะพร้าวค่ะ
อุ้ยตายแล้ว
อุ้ยตายแล้ว
อุ้ยตายแล้วหกครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อน
ไม่เคยเห็นเข้ามา ไม่เคยเห็น
จัดการให้
อันนี้คือ
เคลือบเกล็ดมะพร้าวค่ะ
เคลือบเกล็ดมะพร้าว ท่านผู้ชม
โอ้ อันนี้เม็ดมะม่วงหิมพานต์นี่
ไม่เคยกินต้องกินฮะ
มะม่วง
มันอร่อยแบบมหัศจรรย์มากๆอันนี้คือ
อันนี้จะเป็นเมล็ดแตงโมเคลือบงาขี้ม่อนค่ะ
เมล็ดแตงโมนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ฮะ
แต่เคลือบงาขี้ม่อนอันนี้คือ
อันนี้จะเป็นตัวใหม่ค่ะเมล็ด
เหมือนจะวันนี้เลย
ตัวใหม่ที่เราวางตลาดและนี่คือ
ฟักทองใช่ค่ะ เป็นมะม่วงหิมพานต์เคลือบงาดำค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆท่านผู้ชมฮะ
ครับ
มันคือมหัศจรรย์จริงๆนะฮะแต่วันนี้จะมาสอนเรื่องเมล็ดฟักทองเคลือบงาขี้ม่อน
ครับ
ถ้าท่านมีท่านทำเองได้เพราะเขาเอาความรู้มาให้แต่ถ้าท่านอยากกินไปยกทัพข้างไหนท่านไปหาเขาได้เลยถั่วเทพอร่อยขั้นเทพ
ครับ ใช่ครับ
คือบางทีขี้เกียจทำก็ไปกินของเขาได้เพราะของเขาสดใหม่และวัตถุดิบทุกอย่างคือชั้นหนึ่งทั้งนั้น
ใช่ค่ะ
มันทำยังไงเหรอทำอย่างนี้ครับเมล็ดฟักทองเคลือบงาขี้ม่อน อันนี้คือถั่วเทพอร่อยขั้นเทพท่านผู้ชมครับไม่ใช่ธรรมดานะมันเป็นระดับ
โรงงานแล้ว
อุตสาหกรรมครัวเรือนใหญ่ๆขึ้นมาแล้วนะฮะนี่คือทั้งหมดเริ่มต้นจาก
ค่ะใช่ค่ะก็เดี๋ยวเราจะตั้งกระทะก่อนนะคะแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปครึ่งแก้วค่ะ
ครับ
จากนั้นก็จะผสมกับน้ำตาลครึ่งโลค่ะแล้วก็จะมีตัวหัวกะทิ3ช้อนโต๊ะค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะจนตัวน้ำตาลละลาย
อือฮึ
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะคุมไฟให้มันเป็นไฟกลางๆนะคะ
ต้องคุมอันนี้สำคัญการเล่นไฟสำคัญมาก
ใช่ค่ะจากนั้นใช่ค่ะจากนั้นก็จะใส่ตัวเมล็ดฟักทองค่ะ2กิโล
ครับ
ค่ะแล้วก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะจนสักพักเนี่ยเขาจะขึ้นเป็นเกล็ดผลึกใช่ค่ะ
เกล็ด ดูนะท่านผู้ชมเห็นด้วยเห็นด้วย
ใช่ต้องคุมไฟ
อ๋อ
นี่เป็นเกล็ดน้ำตาลขึ้นมาติดแล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
จึงได้เอาเกลือ
เกลือสมุทรค่ะใส่ลงไป30กรัมค่ะ
30 กรัมเกลือนี้เป็นเกลือ0.
ใช่ค่ะ 0.01% ค่ะ
นี่เขาเลือกด้วยนะไม่ใช่ซีซัว 0.01% ใส่เข้าไป
ค่ะ
30 กรัม
ค่ะ
คั่วไปเรื่อยๆและตามด้วย
ใช่แล้วก็ งาขี้ม่อนครึ่งกิโลค่ะ
งาขี้ม่อนที่สั่งมาจากแม่ฮ่องสอน
ใช่ ใช่ค่ะ
อีกครึ่งกิโล
ใช่ตรงนี้เราจะคุมไฟให้มันอ่อนลงแล้วค่ะ
ให้อ่อนเลยเพราะไม่งั้นงามันจะไหม้
ใช่ค่ะแล้วก็จะ ค่ะก็ทำจนงาสุกอะค่ะแล้วก็จะเอามาตากบนถาด
ใช่
ให้เขาเซ็ตตัวเพื่อให้เขากรอบแล้วก็มีความหอมใช่แล้วก็จะอร่อยด้วย
เป็น อันเสร็จสิ้นเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
เมล็ดฟักทองเคลือบงาขี้ม่อนครับ
ผมเข้าใจแล้วเพราะว่าบางจังหวะผมเคี้ยวแล้วผมก็เฮ้ยทำไมมันมีเค็ม เพื่อมาตัดบางช่วงอ่ะ
มันมีเกลือไง
ใช่
มันอ๋อเพิ่ง
ไม่
มันต้องใส่
เห็น
มันจะได้ไม่เลี่ยนพี่
ไม่มันเลี่ยนมันเลี่ยนใช่
อืม
คือถ้ามีเค็มตัดมันไม่เลี่ยนคุณผู้ชม
เอางี้ก่อนเลยเมล็ดฟักทองนี่คัดเลือกนะฮะเฉพาะเม็ดใหญ่ๆเท่านั้นนะครับเพราะเอามาของมาขายไงแล้วมันต้องใหญ่เสมอกัน
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าใหญ่เล็กใหญ่เล็กเราซื้อเองทำเองเราก็ต้องเจอใหญ่เล็กนะแต่ว่าเขามาของมาขายก็ทำงี้ไม่ได้นะ
แสดงว่าต้องใหญ่หนึ่งหนึ่ง
ถูกต้องต้องแบบนั้นเลยถูก
คืออะไรใหญ่หนึ่งหนึ่ง
ใหญ่หนึ่งหนึ่งก็คือใหญ่เสมอกัน
เสมอกันใหญ่หนึ่งหนึ่งเลยมีองค์ประกอบจริงๆจริงๆเขาพูดถูกเขาพูดถูก
ครับ
เพราะบางทีมันมี1 2จริงๆ1 3ก็มี
ถ้า1 2 1 3นั้นแล้วใหญ่แพ้ชนะ ถ้า1 1คือใหญ่เสมอกัน
คือแบบว่า ฝีมือพอๆกัน
เอานี่เนี่ย มิวบอก
มิ
อะไรวะใหญ่หนึ่งหนึ่ง
วเริ่มงงแล้วมิวเริ่มงงแล้วนะจริงๆเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วทุกอย่างนี่มันต้องสดใหม่หมดนี่คือ
อืม
ใช่ค่ะ
ตัวอย่าง
ใช่ค่ะ
นี่คืออะไร
อันนี้เป็นเมล็ดฟักทองค่ะใช่
ท่านผู้ชมดูนะถ้ากล้องเข้ามาได้จะเห็นเลยเห็นไหมมันเม็ดมันเสมอเห็นไหมคือมันหนึ่งหนึ่งจริงนะฮะ
อืม อืม
แล้วเวลาที่เขาทำเนี่ยไอหัวกะทิเมื่อสักครู่เนี่ยหัวกะทิเข้มข้นนะและไอหวานน้ำตาลเมื่อสักครู่นี้กันหวานน้อยไม่มาก
หวานน้อยมาก
แล้วก็เขาไม่ใช้น้ำมันสังเกตหรือเปล่าฮะ
เออ
เป็นสูตรที่ไม่ได้มีน้ำมันมาเกี่ยวข้องในการทำงานนี้
ใช่
เออเออเออ
เลยเ
ใช่
เออ
พราะฉะนั้นการเล่นไฟของเขาการคุมไฟจึงสำคัญมาก
ใช่ค่ะ
แล้วเมื่อกี้ที่เขาทำให้เราดูในกระทะนั่นน่ะ2 กิโลใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
จริงๆไม่ใช่นะฮะนั่นก็ทำให้ดูเฉยเพราะจริงๆมันนี่นะ
อ๋อมันต้องเยอะกว่านี้นะ
โอ้โหยักษ์เลยครับแต่ว่าเขาคุมไฟเก่งเขาดูแลเก่งมันเลยออกมาเป็นอย่างนี้
ใครสนใจนะครับผู้ชม ถ้ามีโลกออนไลน์ก็ไปติดตามออนไลน์แต่ถ้ายกทัพไปที่ไหนนะครัวคุณต๋อยยกทัพที่ไหนลองไปฮะสนับสนุนลองแล้วลองดูว่าสิ่งที่หนูพูดมันจริงไหมว่าเมล็ดฟักทองอบงาขี้ม่อนเมนูนี้รับไปเลยครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
ผมพูดจริงๆนะส่วนตัวคือความที่รู้จักออนมาเนี่ย ไอ้ตระกูลนี้พูดตรงๆเลย ผมนับถือ
เก่งมากอ่ะ
ผมชื่นชม ขายของมาก่อนเนี่ยขายอยู่อย่างเงี้ยนะแล้วก็อดทนต่อสู้
สู้อ่ะ
สู้จนเป็นตัวอย่างหลานได้อะสู้จนเนี่ยทั้งคู่เป็นตัวอย่างลูกตัวอย่างหลานได้จริงๆเป็นคนที่ใช้ได้แต่เวลาเล่นหุ้นน่ะเล่นระวังหน่อยนะเว้ย
สู้ยิบเลย
ไม่ใช่เสร็จแล้วมา พี่หอยครับ ผมอย่ามาให้เห็นนะเว้ย
ตอนนี้ อยู่บนดอยกันหมดเลยครับพี่
พันล้านแล้วเหรอ
ไอ้อีกแล้วเหรอ
เห็นไหม อ๋อเล่นเนี่ยต้องเข้าใจไหมต้องอย่างนี้ถ้าเล่นเนี่ยต้องให้ลักษณะนี้ ติดต่อ
พันล้านเสร็จปุ๊บมือลงดินเลยเพาะชุดใหม่เลย นะ
ถ้าเล่นอย่างนี้ไม่มีเจ๊งออสเข้าใจไหมถ้าพันล้าน
ครับผม
เข้าใจนะ
อันนี้มันปลูกฟักทองปลูกอะไร
โอเค
บว
ก็
บ
วันนี้ขอบคุณคุณสุธิดาขอบคุณถั่วเทพอร่อยขั้นเทพขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดของไทยแบบนี้ท่านผู้ชมมันหายแล้วถ้าไม่มีพวกเขาอยู่
โหอร่อยอ่ะ
จริง
มันหายจริงๆท่านผู้ชม
ต้องสนับสนุน
และรู้ไหมไอ้ที่มันหายไปมันน่าเจ็บใจตรงไหนอยากตีหัวตัวเองเนี่ยมันน่าเจ็บใจตรงที่ไอ้ของที่คำว่าหายหายจากประเทศมันของดีๆทั้งนั้นแล้วมันของอร่อยทั้งนั้นแล้วมันของแตกต่างใช้คำว่าแตกต่างได้เลย
ใช่ แตกต่าง
อย่าทิ้งของมีค่าของตัวเอง
ท้ายนี้อยากจะบอกน้องมิวอย่าง
ค่ะ
ที่ขอกลับบ้านแล้วนะ
นึกว่าจะบอกเคล็ดลับการทำงาน
เล่น เล่นหุ้น เล่นหุ้นมาเป็นพันล้านมาขอเขากลับ
ว่าโถ่
2 ถุงได้ไหม
ได้
2 ถุง
ได้ค่ะได้อันนี้
พี่ด้วย
เฮ้ยน่า
ได้
เฮ้ยอันนี้น่ารังเกียจมาก
อ่ะคุณแล้วอาครับ
3เวลาหมดแล้วครับลาไปก่อนจนกระทั่งพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
ครับ
ถ้าท่านไปอยุธยาแล้วไม่ไปร้านนี้
ถือว่าผิด
ถือว่าผิดอร่อยมากครับ
อร่อยมาก
มันอร่อยมากๆนะมันเป็นความแตกต่าง
โอ้โห
ใช่ครับ
มากๆผู้ชม
โอ้โหอร่อยมากหอมหอม
จริงเปล่าอย่าคำว่า90 ปีเนี่ยเวลาอยู่ในรายการแล้วมันขนลุกจริงๆนะครับ
ค่ะ หนาวหรือเปล่าคะ
อันนี้ นี่แกงส้มพริกสดปลาเก๋าครับ
เอาอยู่อ่ะ
ดีมากเลย
เป็นอะไรที่แตกต่างออกไปเป็นยูนิคนะฮะ
ถึงพริกถึงขิง
ซดเหงื่อแตกเลย
ข้างหน้าเจอกันหลวงพ่อแดงวัดโอ่งน้อย
ครัวคุณต๋อย <laughs>